ครับผมฟาร์มฟาร์มใหม่เนาะเ
แล้วเขาขายลูก
ครับผม
ปิดเปิดตัวเอ่อยังไม่เปิดตัวนะครับเรียนรู้วัตถุประสงค์หลักคือให้ลูกสาวได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงนะครับ
อ่า
ก็ตั้งอยู่ที่คนบ้านพญคำนะครับพญคำ
เพราะว่าที่ให้ลูกสาวคนถ่ายไปให้เพื่อนดู
หมู่สิบตำบลโนนหอมอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
คำแรกคือเลี้ยงน้อยของว่ามันเลี้ยงยาก
เอ่ออาชีพหลักผมก็รับราชการ
คือน้อยติดตรงคำว่ากระต่ายตกใจง่าย
อาชีพเสริมคือเป็น
เออพอดีลูกสาวบอกว่า
ฝึกประสบการณ์ลูกสาวด้วยนะครับก็
เลี้ยงกระต่ายไม่ไม่
อืมครับผม
ใกล้ๆกับฟาร์มฮักถ้ามาฟาร์มฮักก็เจอบ้านผม
ไม่เหนื่อยเหมือนเลี้ยงสุนัข
โอเคครับ
ครับผม
ทำลูกคนใช่แล้วก็ไม่ต้องทำคอไม่กลับเลยกล้วยนะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าหายแล้วใช่ไหม
เจ้ากล้วย ค่ะแต่พูดถึงว่าคนเราปล่อยมันออกมาเดิน
กินอาหารปกติ
เยี่ยมปกติปล่อยมันออกมาเดินมันก็แบบ
กินอาหารปกติ แต่คอ
ร่าเริงแจ่มใสแต่คอมันไม่กลับมา
พันธุ์อะไรนะเธอเนี่ย
อันนี้เป็นแคลิฟอร์เนียค่ะ
อ๋อแคลิฟอร์เนีย เรื่องกระต่ายไม่สู้น้องเขาหรอกครับถ้าเรื่องไก่จะสู้ อันนี้เตรียมเตรียมมาผสมกับเอ่อ ภูพานใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่มันกี่เดือนเองนะ สองเดือนนี้
นี่ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ตัวเมียหมดหรอครับ
ตัวมีทั้งหมด
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวสักครู่
โอเค
นี่เป็นพื้นเมือง
แล้วก็จะมีคอกนั้นเนาะ
ดู
เดี๋ยวพาเยี่ยมฟาร์มกระต่ายเพื่อนนะครับ นะครับผม ขออนุญาตนะครับ
มาเลยจ้ะ เนี่ยแค่ที่ ผมซื้อมาพูดแบบนี้
คุณพัน
เราเรา
คู่ละพันโอ้โห
พูดว่า
ตัวเล็กด้วย นี่พันธุ์อะไรครับ
เอ่อ ตัว
อันนี้ของอะไรนะ
ตัวนี้เป็นไอเป็นเทปไหมเทปไม่ใช่เทปผสมอันนี้คือผสมเทป
ลูกผสมใช่ไหม
พันหนูเนาะ
เนี่ยตัวอีตัวไลออนนี่เวลามันหันมันชื่อไลออนมาตัวเนี้ยเวลามันหันหน้ามาแผงคอมันเหมือนสิงโตเลยก็เลยตั้งชื่อมันว่าไลออน
แผงคอ
อ๋อ ตัวนี้นะฮะ
อืมอ๋อมันน่าจะเป็นลูกผสม
ค่ะลูกผสม
แคนดี้ตัวนี้ล่ะ
แต่ไทยใช่
สายไหนกระต่ายไทย
ตัวนี้เป็นกระต่ายไทย
อันนี้เป็นกระต่ายไทย มันกระต่ายไทยเป็นอย่างนี้บอก นี่ก็ลูกผสมกระต่ายไทยบอก
ใช่
อืม นะครับ มีเยอะอยู่เลยนะของแก
ฝั่งฝั่งนี้ให้ให้มันเป็นสวยงามทั้งหมดเลย เอ่อ
ไอ้ต้นหนังกำมะหยี่อะไรเล็กหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะใช่
นี่เด็ก
มีเล็กนะครับ
นะคะ
อันนี้เป็นมีเล็กนะครับ
โอ้ต้องการ
อันนี้ที่ว่าตอนอยู่นี่โอ้โห
โกหก
เขาหลอกเขาหลอก
ของเรา
ชาเทีย
ตัดผมคือคือ
คุณหลอกดาวเลยชาเทีย
ไทยมีตัวผู้ผสม
อย่าง
เอาแล้ววันนั้นทำไมทำไมถึงไม่
เอาของป้ามา เอาเอาของป้ามาเนาะตัวผู้เนาะ
ยืมมา
ยืมมา
นี่ก็ จะพามาดูกัน
เวลาคุณจับมันดิ้นทุกคน
ไอ้หัวตูบเนี่ยนะ
หมูตุกนี่คืออะไร
หรอก
หลอกไหม
หลับอ่ะ
น่าจะเป็นขอบสีแดงค่ะ
ใช่ไหมคะเชื่อไหมมันวิ่งตลอดเลยแต่หาตัวผู้ยังไม่เจอ
เจ็ดสี่โอเค
โอเคมันจะ
อืม
เดินดูตอนก่อนเริ่ม
ยังไม่มีตัวผู้
เริ่มเป็นขอบ
ฝากฝากไปผสมภูพาน
เอ๊ะ อันนี้ขนถ้าเป็นขนแบบนี้ถ้าลูกออกมามันมันมัน
มันจะแผงคอ
ใช่ค่ะมันเขียว
อ่า
ต้องเอาไปผสมกับเขียวมา
มันมันจะเหมือนวัวไลออนเนี่ยไลออน
เออ
กินอาหารเร็วไหม ถ้าอิ่มเลยเฉยๆเมยอย่างนี้แหละ ถ้าไม่อิ่มก็สิบเฉยเลย
วันนี้ก็ออกมา เปิดฟาร์มกระต่ายแห่งใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านพูนยางคำนะครับอำเภออำเภอเมืองนะครับ สกลนครนะครับผม ก็มาดูพี่เขาทำกรงกระต่าย นะครับผมเดี๋ยวมาดูรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับ อันนี้ก็น่าจะลงทุนอยู่พอสมควรนะครับ นะครับก็เป็น เหล็กอย่างดีนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็ต่อท่อจุกน้ำนะครับ กำลังกำลังจัดสร้างนะครับแล้วก็ รอรอสายพันธุ์กระต่ายจากศูนย์อุตสาหกรรมพัฒนาภูพานนะครับ เข้ามาต่อเติมนะครับพอดีพี่แกมีกระต่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพิ่นสนใจเรื่องเกี่ยวกับกระต่ายดำภูพานนะครับเพิ่นก็เลย ทำคอกขึ้นมาใหม่เพื่อจะเพื่อที่จะรองรับนะครับกระต่ายดำภูพานของเรานะครับผม อันนี้กำลังทำกำลังสร้างเพิ่มนะครับ พี่เขาว่าแก อ่าก็หมดไปเยอะอยู่ครับแต่คิดว่าตลาดในอนาคต นะครับตลาดในอนาคตมันอ่ามันมันมันค่อนข้างสดใสนะครับ เป็นได้ทั้งตลาดเนื้อนะครับผม ทำเป็นตลาดเนื้อนะครับ เราจะเน้นอ่าก่อนที่เราจะส่งเสริมนะครับเราจะ สอบถามเกษตรกรก่อนนะครับว่า จะเน้นเรื่องอะไรถ้าเน้นเรื่องเนื้อเราอ่าเป็นกระต่ายเนื้อเราส่งเสริมเต็มที่นะครับ ก่อนอื่นเราจะส่งเสริมในเฉพาะเขตจังหวัดสกลนครก่อนนะครับที่เรา อ่ายังไงล่ะที่เราไปมาหาไปมาหากันแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ดูแลง่ายขึ้นนะครับ
รอดเลยแล้วแค่เป็นเจ้าเลย
โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ก็ ตัวที่เปิดเหล็กนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ทำให้แกเอาอย่างอื่นมามัดแทนนะครับตัวนี้นะครับ นะครับผม อันนี้แผ่นแผ่นนี้น่าจะอยู่ใน Lazada ถ้าจำไม่ผิดนะครับพอดีแกเข้าไปดูงานที่ศูนย์อุตสาหกรรมภูพานแล้วนะครับผม พอดีก็ได้คุยกันมาสักพักนะครับว่าควรจะสร้างคอกแบบนี้ขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้างล่างเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่รองรับฉี่และอึนะครับ มาดู นี่ครับข้างหลัง อันนี้ก็เป็นฉี่นะครับฉี่แล้วก็ ฉี่แล้วก็ขี้มันนะครับผม เยอะอยู่นะครับ อันนี้อีกข้องหนึ่งครับเสร็จแล้วนะฮะก็รอส่งเสริมกระต่ายเพิ่มแล้วไปดูเรื่อยๆ พี่น้องที่ทำฟาร์มกระต่ายสามารถเอาที่นี่เป็นแบบอย่างได้นะครับ พามาดูนะครับวิธีการทำหลายๆอย่างนะครับ โอเคอันนี้กำลังสร้างก่อ เดี๋ยว จะพาไปดูกระต่ายของพี่แกนะครับว่าพี่แกมีตอนนี้มีกระต่ายอะไรบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่เป็นอีกคนนึงครับ
อ๋อครับผม
เพื่อน ขึ้นไปทางเครื่องแล้ว
นะครับผม ตัวนี้เป็นกระต่ายดำนะครับตัวผู้มันบอกตัวนี้
ครับผม
ปล่อยผสมนะครับ นี่ครับผมสะอาดสะอาดดี แต่อี ปล่อยเลี้ยง น่าจะเป็นอาหารหมูน้อยเนาะอันน่ะเนาะ
ผสมได้แล้วก็
อันนี้ยังยังยังผสมไม่ได้ค่ะ
อ๋อแต่ว่า
ตัวนี้ก็อายุสองเดือนครึ่ง
อีกประมาณจะเดือนมันจะผสมอะไร
อ่าอีกประมาณสามเดือนค่ะเลี้ยงไปประมาณสามเดือน
อืม
สามสี่เดือนก็ผสมได้
เดี๋ยวมาดูฟาร์มกระต่ายดำที่นี่นะครับ
มี อันนี้มีเบอร์หญิงด้วยนะคะรุ่นนี้
กรอบกลางนะครับ ค่ายทหารนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเบอร์
มาเยี่ยมนะครับ
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปด จะห้าหนึ่งแปด
นี่อีกตัวนึง นี่ตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมียมดกับอีกตัวผู้ยังบ่มีอ่ะตัวผู้มีตัวเดียว
โอ้ตัวไม่มีตัวผู้
ครับผมไม่มีตัวผู้
มีตัวเมีย
ครับตัวผู้มีตัวเดียวที่ว่า
เอาไหมผมมีตัวผู้ผมเอามาแลก
เป็น มีหลายป่ะครับหลายป่ะตัวผู้
มีตัวหนึ่ง
อันนี้ออกลูกหลายนะครับพี่ทำมาผสมกับกระต่ายตัวนี้นะ
แมนบอกครับผม
ลูกมันออกหลายเป็น
อันนี้ตัวเมียเหมือนกันเป็นภูพานหนึ่งนะครับสวยครับสวย
เป็นซิปขึ้น
แล้วลูกลูกที่ได้ออกมานี่ไปไหน
สวย
ไก่ดำพันพันเทนะครับเอามาผสมข้ามพันธุ์แล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นสีขาวแต่ว่าอยากได้
ได้ได้ลูกเป็นสีอะไรครับผสมกัน
นี่ครับลูกมันนี่ครับออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้เป็นโอ้นี่ลูกแม่นี่
แมนครับ
โอ้
โอ้นี่นี่คือตัวเมีย
อยู่ด้วยกัน แมน
แต่ลูกของเขาหมดเลยนะครับออกเป็นสีนี้นะครับ
แมนครับลูกข้างล่างลูกคนหมดเลยครับนี่
ที่เหมือนพ่อไง
ครับ
เพราะว่าพ่อสีนี้
พ่อสีใด
สีนี่แหละสีเหมือนลูกนี่แหละ
แม่นบอกมีหน้าหรอผมว่าอยู่ <laughs> ทำไมกระต่ายดำภูพานตัวนี้ตัวผู้นะครับผสมกระต่ายดำภูพานสีดำภูพานหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม แต่ตัวนี้ภูพานหนึ่ง
ออกเราออกได้ลูกเหมือนพ่อหมดเลยครับ ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังนะครับทำได้หมดนะครับ ผสมกระต่ายผสมกันได้นะครับ พันธุ์อะไรหนูเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเลยพี่เป็นเจ้าหน้าที่เลี้ยงอีกคนหนึ่งครับ
โอ้ครับผมไม่เป็นไร
นักศึกษาเอามาให้ด้วยครับตัวนี้
ลูกสาวโอเค